ขายกับข้าว <laughs> เราก็ขายกับข้าวอย่าโฆษณาเกินจริงนะ ค่ะก็มีเรื่องของเอ่อตั้งแต่ เริ่มแรกนะคะที่เรามีได้มีการมาเคลียร์กันแล้วคือเรื่อง วันแรกที่เกิดเหตุคือวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มีทีมนะคะทีมที่ท่านได้ขึ้นชื่อว่าท่านเป็นคุ้มครอง ผู้บริโภคทั่วไปนะคะไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ลุงพลว่าโฆษณาเกินจริงแล้วก็การโฆษณานั้นไม่ได้รับอนุญาตนะคะแล้วโฆษณาโดยเป็นชายี่ห้อลุงพลนะคะ หลังจากตรงนั้นมาเราก็มีความ ความระส่ำระสายระดับหนึ่งละ ในเรื่องของข้อมูลทั้งหลายว่าบริษัทจะดูแลคนทำงานไหมนะคะ เราก็ได้ให้คำตอบทุกท่านเมื่อวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เราก็ได้มีทีมกฎหมายของเรานะคะมาลงพื้นที่เพื่อจะเรียนพบคนทำงานแล้วก็ในรายละเอียดของลุงพลนะคะณวันนั้นเนี่ยเราก็ได้มีทีมกฎหมายของเรา มารับมอบอำนาจจากลุงพลไปเมื่อมีเหตุฉุกเฉินว่าเราจำเป็นต้องไปให้การหรือใดๆก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งวันนั้นลุงพลก็ได้เซ็นมอบอำนาจไปนะคะทุกท่านก็ได้เห็น เห็นจากการทำงานของเราแล้วนะคะ เมื่อวันที่ยี่สิบอ่านี่คือเรื่องเดียวกันหลังจากที่เรามาเซ็นมอบอำนาจวันนั้นเมื่อวันที่ยี่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะมีจดหมายจากออย คือ แผนกโฆษณานะคะได้มีจดหมายถึง บุคคลสองท่านนะคะ ขอใช้ชื่อช่องแล้วกันนะคะช่องพี่บ่าวหอมสุริยันหนึ่งช่องนะคะแล้วก็เป็นคุณพลหนึ่งหนึ่งหนึ่งคนก็เป็นแบ่งสองกรณีคือมีการโฆษณาเกินจริงแล้วก็ให้เราไปประสานงานแล้วก็ติดต่อที่อาหารและยาภายในวันที่สิบสองพฤษภาคมวันนี้คือวันที่ยี่สิบนะคะยังไม่หมดเวลาเราก็ได้รับมอบอำนาจจากพี่บ่าวหอมและลุงพลไปแล้วว่าเราจะไปจัดการแล้วก็เคลียร์ในข้อกฎหมายต่างๆให้นะคะโดยทีมกฎหมาย และเมื่อวันที่แปด แปด เอ่อเมษายนนะคะที่ผ่านมา ที่ว่าตามหนังสือที่ลงเนาะไม่รู้ว่าหนังสือถึงถึงแต่ละท่านน่าจะไม่นานเนาะลุงน่าจะหลังวันที่แปดพอสมควรนะคะก็มีหนังสือมาถึงลุงพลแล้วก็พี่บ่าวหอมอีกเรื่องของ อ่าตำรวจเรื่องของหมายการโฆษณาโดยไม่รับอนุญาตเช่นกันเพราะเนี้ย และอีกทีหนึ่งคือเมื่อวานนะคะถึงลุงพล อ่ามันเป็นหมายเดียวกันเพราะวิธีส่งหมายเนี่ยตามกฎหมายมีสองกรณีคือส่งทางไปรษณีย์ซึ่งลุงพลเองได้รับแล้วนะคะแล้วก็ เมื่อวานป้าแตนก็ได้แจ้งกับเจ้าที่ไปแล้วว่า หมายนี้ได้รับแล้วนะคะก็รับทราบแล้วซึ่งซึ่งเรียนว่าทั้งหมดเนี่ย ทางบริษัทได้รับทราบแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะให้ทนายนะคะ ไปเรียนพบกับเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อเลื่อน เลื่อนการไปพบตามนัดหมายเนื่องจากทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่า ตอนนี้ภาวะโควิด สิบเก้า ค่อนข้างจะ จะเป็นที่สำคัญอยู่ เราก็เลยจะขอเลื่อนไปก่อนนะคะ นัดหมายเมื่อไรเมื่อภาวะเรียบร้อย เราจะนัดหมายอีกทีหนึ่งซึ่งตัวนี้จะเรียนว่ามันเป็นเรื่องเดิมนะคะ มันเป็นเรื่องเดิมที่เราเคยได้รับรู้รับทราบและเราได้แก้ปัญหามาระดับหนึ่งแล้ว และบริษัทได้รับทราบเรื่องนี้แล้ว ท่านที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นลุงพลหรือพี่บ่าวหอมสุริยันก็ได้รับทราบแล้วนะคะ ว่าเราจะมีการดูแล เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไม่ต้องตระหนกตกใจว่ามันเป็นเรื่องใหม่ หรือโดนซ้ำโดนซากอะไรนะคะ มันเป็นเรื่องของเงื่อนเวลาตามกฎหมายที่เกิดขึ้นนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ทุกคนเป็นคนไทยก็ต้องมีหน้าที่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของกฎหมายอยู่แล้ว เพราะเนี่ยอาจจะยืนยันว่าโดยข้อมูลของ Madi Peace เองก็ได้มีการขออนุญาตที่ถูกต้อง แต่ว่าในการนำเสนอด้วยคำพูดที่ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจน หมายถึงว่าอาจจะพูดไปเพราะว่าเกิดจากการรีวิวของลูกค้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ก็อย่างที่เคยเรียนนะคะว่า